กลางป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ ริมแม่น้ำซึ่งมีต้นไม้ใหญ่เรียงราย มีชายชรานักบวชผู้เคร่งครัดคนหนึ่งชื่อว่ามานะ เขาตัดสินใจละทิ้งชีวิตในเมืองหลังจากภรรยาเสีย ก็พาบุตรสาวเพียงคนเดียวเข้ามาอยู่ในป่าลึก และใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุตรสาวเพียงคนเดียวนั้นมีนามว่าดารารี แม้จะอยู่ห่างไกลผู้คนและเพื่อน ทว่าก็เป็นเด็กสาวที่มีความสุขมาก มิตรสหายในป่ารอบตัวนางไม่ใช่เด็กแบบนาง แต่เป็นสัตว์ป่าที่รู้ว่านางจะไม่ทำอันตรายใดๆกับพวกมัน พวกมันรักนาง และนางก็รักพวกมันเช่นกัน มานะผู้เป็นบิดาสอนดารารีทุกอย่าง เช่นหญิงสาวในเมืองว่าสิ่งใดที่นางควรทำ ควรรู้ หรือไม่ควรทำ ดารารีสามารถอ่านหนังสือออกและเรียนรู้ได้ดีในภาษาโบราณ แต่ยิ่งกว่าสิ่งที่นางค้นพบจากคำสอนของบิดานั่นก็คือ ชีวิตที่ถูกรายล้อมไปด้วยป่าไม้ พืชพันธุ์และสัตว์ป่า นางรู้ว่าปีใดผลผลิตใดจะงอกงาม ปีใดฤดูร้อนจะยาวนาน นางรู้ว่านกสร้างรังที่ไหน กวางน้อยเกิดที่ใด กระรอกซ่อนถั่วไว้ที่ไหนและอาหารวัตถุดิบชั้นเลิศในป่าหาได้จากที่ใด นอกจากนี้นางยังช่วยบิดาดูแลสวนผักเล็กๆ ซึ่งปลูกเอาไว้ทานเองทั้งหมด เสื้อผ้าของนางก็ทำจากเปลือกไม้ในป่า ดารารีไม่เคยนึกถึงชาวบ้านคนอื่นด้วยซ้ำ เพราะนางไม่คุ้นเคยกับการมีอยู่ของพวกเขา นางมีความสุขในป่าลึกแห่งนี้ และไม่เคยปรารถนาการเปลี่ยนแปลงใดๆนางรู้ดีว่านอกจากบิดานางยังมีชาวบ้านคนอื่นๆที่อยู่ไกลที่นี่ออกไป บิดามักพร่ำสอนนางเสมอว่า เพื่อนมนุษย์และเพื่อนสัตว์ป่าของนางนั้นไม่เหมือนกัน ให้ระวังใจตนเองและเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากแท้อย่างถึงที่สุด ความเชื่อใจและซื่อสัตย์คือสิ่งที่ต้องมีคู่กันเมื่อมีเพื่อนมนุษย์ และคำสัญญาหากทำไม่ได้ก็จงอย่าได้เอ่ย แต่แล้วเมื่อนางอายุได้18 ปีก็มีบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งทำให้ชีวิตของนางเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วันหนึ่ง บิดาของนางเข้าไปในป่าเพื่อตัดฟืนและทิ้งนางไว้ลำพัง หลังจากที่หญิงสาวทำความสะอาดเรือนและเตรียมทุกอย่างสำหรับมื้อกลางวันแล้ว นางก็นั่งเย็บปักผ้าอยู่ที่หน้าบ้าน ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าม้าใกล้เข้ามา ดารารีเงยหน้าขึ้น และอีกฝั่งก็คือชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งเขานั่งอยู่บนหลังม้าสีดำตัวใหญ่ ซึ่งเมื่อเขาเห็นนาง เขาก็มองนางโดยที่ไม่พูดอะไร ดารารีตกตะลึงพึงเพลิด และเต็มไปด้วยความประหลาดใจที่เขาปรากฏตัวกระทันหัน ชายผู้นี้เป็นกษัตริย์ของเมืองมีนามว่าคุปตะ เขาออกล่าสัตว์และแยกตัวออกจากเหล่าทหารของเขา เขาประหลาดใจมากที่พบสตรีนางหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในส่วนลึกของป่า แต่เมื่อดารารีเห็นบิดาของนางกำลังเดินมา นางก็ลุกขึ้นและวิ่งไปหาบิดา หญิงสาวเกาะแขนของบิดาเอาไว้ราวกับเจอที่คุ้มภัย นางไม่เคยเห็นชายหนุ่มมาก่อน หญิงสาวจ้องมองบิดาที่กำลังเอ่ยคำสนทนากับบุรุษแปลกหน้าเงียบๆ ท่านเป็นใคร แล้วสตรีที่สวยงามคนนั้นเป็นใคร ชายแปลกหน้าถามและมานะก็ตอบว่า กระหม่อมเป็นเพียงคนตัดไม้ผู้ต่ำต้อย และนี่คือบุตรสาวคนเดียวของกระหม่อมที่มารดาตายไปนานแล้ว และทันทีที่สนทนากัน มานะก็รู้ทันทีว่าชายที่อยู่บนหลังม้าคือกษัตริย์ และความกลัวก็เข้าครอบงำจิตใจของเขา เมื่อเห็นว่าสายตาของคุปตะกำลังจ้องมองบุตรสาวเพียงคนเดียวอันเป็นที่รักของตนอยู่ มารดาของนางจะต้องเป็นสตรีที่งดงามมากเป็นแน่ บุตรสาวจึงได้งดงามเช่นนี้ เราไม่เคยเห็นความงามที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้มาก่อน กษัตริย์ตรัสและเอ่ยมองท่าทีของชายชราตรงหน้าอย่างมีข้อแลกเปลี่ยน ข้าอยากได้บุตรสาวของท่านมาเป็นมเหสี และหากท่านมอบนางให้เรา นางจะมีคนรับใช้ มีอาภรณ์ชั้นเลิศ และมีของกินที่ดีที่สุด และมือของนางจะไม่ต้องแตะต้องแม้เพียงฝุ่นผง ดารารีเมื่อได้ฟัง มือของนางก็ยิ่งเกาะกุมแขนของบิดาแน่นขึ้น พลางกระซิบบอกกับบิดาด้วยน้ำเสียงที่เจือด้วยความหวาดกลัวว่า ลูกจะไม่ไปไหน ได้โปรดท่านพ่ออย่าส่งลูกไปเลย มานะลูบผมของนางแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า แต่ลูกที่รัก พ่อของเจ้าแก่แล้ว และจะต้องจากเจ้าไปในไม่ช้า เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ลูกสาวตัวน้อยของพ่อจะได้รับเลือกจากกษัตริย์ให้เป็นเจ้าสาวของเขา อย่ากลัวเลย แต่จงมองดูที่ความจริงใจของเขา จงจำเอาไว้ว่า เพื่อนมนุษย์และเพื่อนสัตว์ป่าของเจ้านั้นไม่เหมือนกัน ให้ระวังใจตนเองและเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากแท้อย่างถึงที่สุด ความเชื่อใจและซื่อสัตย์คือสิ่งที่ต้องมีคู่กัน และคำสัญญาหากทำไม่ได้จงอย่าได้เอ่ยออกไป ดารารีรับคำบิดา ใช้เวลาไม่นานเรื่องการอภิเษกก็ผ่านไป สำหรับมานะ แม้จะเศร้าเสียใจที่ต้องสูญเสียบุตรสาวคนเดียวที่รักไป แต่ก็ดีใจที่นางจะได้เป็นราชินีและมีคนคอยดูแลเมื่อเขาจากไป กษัตริย์ทรงม้ากลับมาที่พระราชวังพร้อมกับพระมเหสี เหล่าบริวารทั้งหลายต่างก็แปลกใจไปตามๆกัน แต่ทุกคนก็ดูจะเอ็นดูราชินีผู้ซึ่งเต็มไปด้วยความจิตใจดีและงดงามนางนี้ ในตอนนี้ไม่มีใครที่จะมีความสุขไปมากกว่าดารารีอีกแล้ว กษัตริย์ใช้เวลากับนาง และไม่เคยเบื่อที่จะฟังเรื่องราวทั้งหมดที่นางเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับชีวิตของนางในป่ากับบิดาของนาง เขาไม่เคยปฏิเสธที่จะทำทุกอย่างที่นางขอ แต่แล้วในวันหนึ่งก็เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ขึ้น ดารารีนั่งมองสายฝนที่ถล่มลงมา ราวกับฟ้ารั่วที่ริมหน้าต่าง นางมองสังเกตเหตุการณ์เงียบๆ จนคุปตะเอ่ยสงสัยในท่าทีของมเหสี เขาเอ่ยถามขึ้นว่า น้องหญิง จิตใจของเจ้ากำลังเหม่อถึงเรื่องใด เจ้าจะเล่าให้เราฟังได้หรือไม่ หาไม่ได้ หม่อมฉันเพียงแค่รู้สึกเศร้าโศกที่พายุฝนนี้จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น จนทำให้ชาวเมืองทั้งหลายต้องจบชีวิตลง หญิงสาวเอ่ยออกมา คุปตะฉงน เหตุใดนางจึงเอ่ยคำที่ไม่มงคลเช่นนี้ออกมา จึงถามออกไปอีกว่า เหตุใดน้องหญิงจึงเอ่ยเช่นนี้ เจ้ารู้สิ่งใดมางั้นหรือ หาไม่ได้ท่านพี่ ข้าและบิดาอยู่ในป่ามาเนิ่นนาน ย่อมสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่ธรรมชาติต้องการบอก แต่หากพายุฝนนี้ผ่านพ้นไปแล้ว ทั้งปีก็จะไม่มีพายุอีก นั่นเป็นสิ่งที่ดี หากชาวบ้านจะปลูกข้าวสาลี เพราะมันจะให้ผลงามมากทีเดียว คุปตะตะลึง เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามเหสีของตนจะรู้เรื่องลมฟ้า และนั่นเป็นการดีอย่างยิ่ง เขาไม่นึกสงสัยในตัวนางอีก รีบสั่งให้เหล่าทหารอพยพชาวเมืองทันที และทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ดารารีเอ่ย เมื่อเหตุการณ์อุทกภัยผ่านพ้นไป ข้าวสาลีก็ให้ผลผลิตที่งามมาก ทุกคนต่างชื่นชมในความสามารถของมเหสีและรักนาง แต่ทว่าในบรรดาสตรีในพระราชวัง มีหญิงสาวนางหนึ่งมีนามว่าซินี ซึ่งหวังว่าตนจะได้เป็นมเหสีและเกลียดดารารีมาก ซินีตัดสินใจที่จะทำให้ดารารีและคุปตะผิดใจต่อกัน โดยใช้สตรีเจ้าเล่ห์นามว่าอโศกมาลา ซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำไม่ไกลจากเมือง และหลายคนมักไปขอคำแนะนำในยามยากลำบาก คืนหนึ่ง ซินีไปหาอโศกมาลาและเล่าเรื่องราวที่ไม่มีความจริงแม้แต่คำเดียวให้นางฟัง ซินีกล่าวว่ามเหสีนั้นไม่ได้รักกษัตริย์อย่างแท้จริง และด้วยความช่วยเหลือจากบิดาของนางซึ่งเป็นนักบวช นางตั้งใจจะวางยากษัตริย์เพื่อครอบครองทุกอย่างที่เขามี หากว่าอโศกมาลายอมช่วยตน ซินีก็จะมอบแก้วแหวนเงินทองให้ตามที่นางต้องการ นางอโศกมาลาเดาได้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง และนั่นเป็นเพียงเพราะนางซินีอิจฉามเหสีจึงต้องการทำร้ายนาง แต่อโศกมาลาก็รักเงินทองมากกว่าสิ่งอื่นใด ดังนั้น แทนที่จะปฏิเสธ นางกลับตอบตกลงในทันที สตรีเจ้าเล่ห์ให้นางซินีไปหาธนากะ ช่างตัดผมผู้ซึ่งต้องเข้าเฝ้ากษัตริย์เพียงลำพังทุกวัน เพื่อทูลพระองค์ว่าได้ล่วงรู้ความลับเกี่ยวกับมเหสีแล้ว และนางเป็นปีศาจ ในช่วงนี้ดารารีมักออกไปพักผ่อนในป่าอยู่เสมอ และนางไม่กลัวสัตว์ป่า แต่ดูเหมือนจะเข้าใจภาษาของพวกมัน ซีนีที่คอยเฝ้ามองอยู่ห่างๆคิดใส่ความดารารีว่าเป็นปีศาจ และล่วงรู้ความลับของป่า ซีนีเคยเห็นดารารีเก็บสมุนไพรป่า ซึ่งบางชนิดมีพิษร้ายแรง และยังเคยได้ยินดารารีพึมพำคำแปลกๆกับตัวเองในขณะที่ทำเช่นนั้น ช่างตัดผมซึ่งรับใช้กษัตริย์มาหลายปีในตอนแรกไม่ยอมตกลงที่จะทำเช่นนี้ แต่เขาก็ชื่นชอบแก้วแหวนเงินทองมากเช่นกัน และในท้ายที่สุด เขาสัญญาว่าจะทำตามที่นางซีนีขอร้อง เขารู้จักประสบการณ์อันยาวนานว่าจะพูดคุยกับกษัตริย์อย่างไร ธนากะเริ่มต้นด้วยการถามกษัตริย์ว่า พระองค์เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับมเหสีหรือไม่ ซึ่งบางครั้งเห็นนางออกไปพักผ่อนอยู่คนเดียวในป่าโดยมีสัตว์ป่าติดตามนาง กษัตริย์ไม่ได้ตอบอะไร เพราะมองเป็นเรื่องของมเหสีอยู่แล้ว เขารู้ดีว่านางเติบโตและใช้ชีวิตอย่างไร และเขาภูมิใจในความงามของมเหสีของตนเอง วันต่อมา ธนากะก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ เขานำขวดยาขวดหนึ่งที่ดูคล้ายกับขวดแก้วที่ดารารีพกอยู่ประจำติดตัวมาให้คุปตะดูด้วย ธนากะเอ่ยว่าดารารีรวบรวมสมุนไพรมากมาย และมีคนบอกว่า นางจะทำยารักษาโรคจากสมุนไพรเหล่านั้น บางคนถึงกลับบอกว่า ดารารีจะทำยาพิษด้วย ธนากะยังแซงเอ่ยอีกว่า มเหสีนั้นมีจิตใจที่งดงามเกินกว่าจะเป็นคนชั่วร้าย คุปตะฟังและเกิดความสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับมเหสี เพราะนางไม่เคยบอกเขาเกี่ยวกับสมุนไพรที่นางเก็บมา แม้ว่านางมักจะพูดถึงสหายของนางในป่า และเพื่อคลายข้อสงสัย คุปตะตัดสินใจที่จะถามนางว่านางรู้อะไรเกี่ยวกับการทำยาจากสมุนไพรหรือไม่ แต่เมื่อคุปตะเอ่ยถาม ดารารีกลับตอบมาว่า บิดาของหม่อมฉันเคยสอนเรื่องสมุนไพร แต่หม่อมฉันยังไม่เคยปรุงยาจากสมุนไพรเลยตั้งแต่อภิเษกกับพระองค์ เจ้าแน่ใจใช่หรือไม่ ว่าไม่เคยปรุงยาสมุนไพรเลยนับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ คุปตะเอ่ยถาม และนางก็ตอบพลางกลั้วหัวเราะว่า แน่นอน หม่อมฉันจะทำไปทำไมในเมื่อตอนนี้หม่อมฉันเป็นพระมเหสีแล้ว คุปตะไม่ได้พูดอะไรอีก ในวันต่อมาเมื่อธนากะเข้าเฝ้า เขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวของดารารีที่ถูกพบเห็นในป่าอีกครั้ง ว่านางโยนสมุนไพรซึ่งเก็บมาบางส่วนลงไปในหม้อที่ใส่น้ำเอาไว้จนเต็ม ก่อนจะเอ่ยพึมพำภาษาแปลกขณะที่นางทำเช่นนั้น และที่สำคัญ ธนากะก็กล่าวใส่ร้ายว่าดารารีคือปีศาจ จะเป็นไปได้อย่างไร และนี่คือสิ่งที่คุปตะคิด วันต่อมาที่ชายป่าท้ายเมืองก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เมื่อชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นล้มป่วยด้วยโรคประหลาด ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในทุกๆวันจะเห็นหญิงสาวซึ่งมีสัตว์ป่าเดินอยู่รอบตัวนำหม้อใส่น้ำมาเทลงที่ลำธาร และเมื่อชาวบ้านนำน้ำนั้นขึ้นมาดื่ม ก็พากันล้มป่วย คุปตะจิตใจอยู่ไม่เป็นสุข ในเย็นวันนั้น เขาเอ่ยถามดารารีทันที แต่ทว่านางก็นิ่งเงียบไปก่อนเอ่ยออกมาว่า หม่อมฉันเพียงออกไปเที่ยวเล่นในป่า และทำอาหารป่าทานกับสหาย เหตุใดเจ้าจึงไม่เคยเล่าให้เราฟัง คุปตะเอ่ยถามออกไปอีก เขาย่อมไม่เชื่ออย่างแน่นอนว่ามเหสีของเขาจะทำเช่นนั้น นั่นย่อมเป็นเพราะหม่อมฉันมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมากกว่าจึงเล่ามันออกไป และลืมเล่าเรื่องนี้ให้กับพระองค์ฟัง ดารารีนิ่งเงียบไป และแน่นอนว่านางได้ยินข่าวนี้ ในวูบหนึ่ง นางก็คิดน้อยใจที่คุปตะไม่เชื่อใจนาง หลังจากนั้นไม่กี่วันถัดมาก็มีข่าวอันน่ายินดีว่ามเหสีตั้งครรภ์แล้ว คุปตะปลื้มปิติดีใจเป็นอย่างมาก เขาคอยดูแลนางเป็นอย่างดีราวกับว่านางเป็นสิ่งล้ำค่าของเขา วันเวลาผ่านไป ดารารีใกล้คลอดแล้ว วันหนึ่ง นางก็เอ่ยบอกกับคุปตะไปว่า นางอยากกลับไปคลอดบุตรคนนี้ที่บ้านของบิดา แม้ว่าที่นี่จะมีเขา แต่ในวันสำคัญนางก็อยากให้บิดาอยู่ข้างๆนางด้วย และเมื่อได้ฟังคุปตะก็รับปาก แต่เมื่อถึงเวลาใกล้คลอดเข้ามาเรื่อยๆ เขากลับไม่ยอมปล่อยนางไป เขาให้เหตุผลว่ากลัวนางเกิดอันตราย แต่ดารารีก็ไปร่วงรู้เหตุผลจากช่างตัดผมมาว่า สาเหตุที่เขาไม่ให้นางไปนั้นไม่ใช่เพราะกลัวว่านางจะเกิดอันตราย แต่กลัวว่านางเป็นปีศาจและจะทำร้ายลูกของตนเองเมื่อคลอดเขาออกมาแล้ว จิตใจของสตรีที่ตั้งครรภ์นั้นย่อมอ่อนไหว ดารารีได้แต่ร่ำไห้ที่คุปตะไม่เชื่อใจนาง และเข้าใจผิดว่าเขายังคงปักใจเชื่อเรื่องราวที่ชาวบ้านกล่าวอ้างในครั้งนั้น อนิจจา ในที่สุดความพยายามของนางสินีก็เป็นผล แม้ว่าคุปตะจะไม่ได้เป็นอย่างที่ธนากาบอกเล่าให้ดารารีฟัง แต่จิตใจอันอ่อนไหวของนางก็หาได้นึกคิดตรีตรองสิ่งใดๆ ในวันที่คลอดบุตร และพบว่าเป็นบุตรชายคุปตะดีใจมาก เขาสั่งให้จัดงานรื่นเริงถึง7 วัน 7 คืน เพื่อเฉลิมฉลองให้กับพระโอรสองค์แรก ในคืนนั้น ดารารีเดินออกมาหาคุปตะที่กำลังยืนจ้องมองโอรสน้อยก่อนเอ่ยถามออกไปว่า พระองค์ทรงสัญญาได้หรือไม่ ว่าจะทรงดูแลโอรสองค์นี้เป็นอย่างดี จะทรงสอนเขาในสิ่งที่เขาควรจะเรียนรู้ และจะเอ่ยเตือนเขาในสิ่งที่เขาไม่ควรทำ และจงบอกเขาว่า จิตใจเพื่อนมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และคำสัญญาหากทำไม่ได้จงอย่าได้เอ่ย แม้ว่าคุปตะจะสงสัยในคำเอ่ยของดารารีแต่เขาก็ยอมตอบตกลง หลายวันถัดมาในที่สุด ดารารีก็ได้เดินทางเข้าป่าลึกเพื่อไปหาบิดาแบบเช่นทุกครั้ง คุปตะแปลกใจทั้งๆที่ปกติในช่วงฤดูฝน นางจะไม่เข้าป่าเพราะเดินทางลำบาก แต่ครั้งนี้นางกลับบอกว่าอยากไป เขาไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่านางคงคิดถึงบิดา เนื่องจากตนไม่ได้ทำตามคำขอของนางที่ต้องการกลับไปคลอดบุตรที่บ้านบิดา เพราะว่าเป็นห่วงนาง ดังนั้นในครั้งนี้จึงไม่อยากผิดคำพูดกับนางอีก แต่ทว่าวันนั้นกลับเกิดฝนตกหนัก ลมพายุพัดโหมกระหน่ำอย่างน่ากลัว และข่าวร้ายก็คือ ทหารที่ติดตามดารารีไปบอกว่า มเหสีถูกพัดไปกับสายน้ำ นอกจากนี้แล้ว นางสินีและอโศกมาลาก็ยังหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่คุปตะไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เขาใจสลายและทำอะไรไม่ถูก หลังจากพายุฝนผ่านไป เขาควบม้าพร้อมกับเหล่าทหารไปยังป่าที่เป็นบ้านของดารารี แต่กลับพบว่าทางเข้าป่านั้นแปลเปลี่ยนไป เขาพยายามอยู่อย่างนั้น ทว่าก็หาทางเข้าป่าไม่เจอ และไม่สามารถเข้าไปในป่านั้นได้อีกเลย